สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้สาระน่ารู้นะครับ มาแนะนำกันเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ คนที่ลืมรหัสผ่าน ไม่ว่าจะเป็นแอป Facebook Line หรือแอปอื่นๆที่เคยตั้งไว้ รหัสการถอนเงินแอปต่างๆ รหัส เข้าแอปนั่นเองนะครับ ลืมแล้วทำยังไงถึงจะกลับไปดูได้ก็ให้กดเข้าไปตรงนี้นะครับ จะเห็นนะขาวๆนะฮะ กดเข้าไปตั้งค่านะครับ กดเข้าไปแล้วปุ๊บ ไม่ต้องไปเลื่อนหาเยอะนะ มันจะอยู่ทางขวาที่เป็นรูปแว่นนะครับ แว่นขยายนะ ทำตามเลยนะครับ กดเข้าไปตรงแว่นขยายเสร็จแล้วกด พิมพ์คำว่า จัดการ รหัส พิมพ์เข้าไป นะฮะมันก็จะกระเด้งขึ้นมาแบบนี้ เครื่องมือจัดการรหัสผ่าน ดูและเปลี่ยนแปลงหรือนำรหัสผ่านที่บันทึกไว้ นะครับ เราก็จะทำการเข้าไปดูได้ว่าเรา ตั้ง รหัสผ่านอันนั้นไว้เลยเอากดเลือกบัญชี ลุงอาจจะมีหลายบัญชีหน่อยนะครับ ขออภัยด้วยนะ มีหลายบัญชีมีหลายบัญชีเสร็จแล้วนะครับ กดเข้าไปตรงบัญชีเสร็จแล้ว เขาจะให้เรากด รหัสที่เราตั้งไว้ในการล็อกหน้าจอนะครับเราก็กด รหัสของเราเสร็จแล้วก็จะเข้ามาหน้านี้ แล้วเราก็ไปดูที่ แอปต่างๆที่เราตั้งรหัสผ่านไว้ว่าเราตั้งอะไรไว้ อันนี้คือเข้ามาลึกๆให้ดูกันแล้วนะครับ นี่ ในแต่ละแอป ก็จะมีการตั้งรหัสผ่านไว้การดูก็เข้ามาดูแบบนี้ อยากดูแอปไหนก็กดแอปนั้น อ้าวมาแล้วนะครับ มันจะช้านิดนึงนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บเราก็จะเห็นแต่ละเบอร์ที่เราผูกกับ Facebook ไว้ว่าเราใช้ รหัสอะไร ทุกคนไม่ต้องไป พยายามแฮ็กนะครับมันยากนะครับไม่ต้องพยายามแฮ็กแต่หน้า ทุกท่านก็จะเห็นรูปลูกกระตา รูปลูกกระตาท่านก็แตะเข้าไปตรงลูกกระตารหัสก็จะกระเด้งขึ้นมา ปึ๋งปึ๋งทันทีนะครับ นี่ ปึ๋งปึ๋งทันที อันนี้เป็น Facebook ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับไม่ต้องไปพยายามไปแฮ็กกันนะครับ บาง ID ก็ยังใช้บาง ID ก็ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ไม่ต้องไป พยายามแฮ็กกันเนาะอันนี้มาแนะนำนะครับว่าดูรหัสกันได้อย่างไร เห็นไหมครับ ไม่ยากนะครับ เข้าตามนี้กันได้เลย อยากดูแอปไหนก็ กดเข้าไปตรงนั้น แล้วก็เปิดตรงลูกกระตานั่นเอง แค่นี้เอง ง่ายๆนะครับ ไปลองทำกันดู แล้วเจอกันคลิปหน้ากับช่องลุงมานีชูใจแล้วกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดี ครับ นะฮะ